สวัสดีนะคะ ตอนนี้จะดูผู้คนนะคะ พาลูกพาหลานค่ะ เอามาเล่นรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมในการพาลูกพาหลานมาปีนป่ายนะคะ มาเล่นห่วง มาเล่นปีนป่าย มาเล่นลูกบอลค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศครอบครัวอบอุ่นนะคะ วันแห่งครอบครัวจริงๆนะคะ วันนี้ค่ะ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าซูเลนทิวนานะคะ วันแห่งครอบครัวค่ะ ใครมีลูกมีหลานก็พามาเล่นค่ะ ตรงนี้มาฝากลูกฝากหลานไว้ตรงนี้เลยนะคะ รับฝากลูกฝากหลานด้วยค่ะ วันแห่งครอบครัวจริงๆนะคะ ดูนะคะ ผู้ปกครองพาลูกพาหลานมาเล่นมาเที่ยวห้างสรรพสินค้า ก็พากันเอาลูกเอาหลานมาฝากไว้ตรงนี้เป็นที่ฝากเด็กนะคะ ดูเด็กๆพากันเล่นอย่างสนุกสนานนะคะ วันแห่งครอบครัวอบอุ่นนะคะ วันจัดนิทรรศการแห่งครอบครัวนะคะ ตรงนี้ค่ะอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าซูเลนทูน่านะคะ วันแห่งครอบครัวค่ะ ดูบรรยากาศครอบครัวอบอุ่นนะคะ ผู้ปกครองพาลูกพาหลานมาต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะเอาลูกเอาหลานมาฝากไว้ให้พากันได้เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ศูนย์รับฝากเด็ก ที่ผู้ปกครองพาลูกพาหลานมาเที่ยวห้างนะคะ มีที่รับฝากเด็กค่ะ เทศกาลเที่ยววันหยุดวันแห่งครอบครัวนะคะ พาเด็กๆมาเล่นมารับฝากตรงนี้ค่ะ ผู้ปกครองก็เอาเด็กมาฝากไว้ตรงนี้ค่ะ ก็มีการลงชื่อด้วยค่ะ ลงชื่อก่อนที่จะฝากลูกฝากหลานก็ต้องมีการลงชื่อค่ะ ลงชื่อลงนามสกุลให้เบอร์โทรศัพท์ไว้บอกชื่อผู้ปกครองผู้ชื่อลูกชื่อหลานด้วยนะคะ บรรยากาศดูเด็กๆก็มีความสนุกสนานเลยค่ะ ผู้ปกครองก็ดีอกดีใจที่ได้มาฝากลูกฝากหลานเด็กๆก็ดีอกดีใจเช่นกันค่ะ ได้มาเล่นด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศแห่งความอบอุ่น ความสนุกของครอบครัวค่ะ ดูนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานนะคะ ดีอกดีใจที่ได้มาพบปะเจอกันในช่วงวันหยุดเช่นกันนะคะ ผู้ปกครองก็ดีนะใจเช่นกันนะคะ ที่ได้พาลูกพาหลานมาเที่ยวห้างได้มาพบปะเจอเพื่อนฝูงค่ะ ทำให้ครอบครัวอบอุ่นกระชับความสัมพันธ์ไมตรีซึ่งกันและกันเช่นกันนะจ๊ะ ดูบรรยากาศเด็กๆพากันปีนป่ายพากันเล่นอย่างสนุกสนานนะคะ เด็กๆพากันเล่นก็อยู่ในการควบคุมดูแลของพนักงานที่รับฝากเด็กนะคะ เป็นพนักงานของทางคอมมูนนะคะ ซูเรนทิวน่าค่ะ ตรงนี้ค่ะ รับฝากเด็กนะคะ ใครมีลูกมีหลานก็มาฝากไว้ตรงนี้ค่ะ ให้เด็กๆได้เล่นอย่างสนุกสนานนะคะ วันหยุดวันแห่งครอบครัว วันแห่งการพักผ่อนค่ะ บรรยากาศนะคะ วันหยุดวันครอบครัวค่ะ วันแห่งครอบครัวอบอุ่นนะคะ ขอให้ทุกๆครอบครัวนะคะ มีแต่ความสนุกสนานเบิกบานสำราญใจนะคะ